ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับเข้าไปในไม่ออกก่อนไม่ออกก่อน
เดี๋ยวก็ช้านี่ก็
คือข้างไหนข้างไหน
มันก็จบช้า ไม่ค่อย ตกลงปรงใจกับทีมงานแล้วเท่าไหร่ส่วนใหญ่แต่ทะเลาะกันเป็นหลัก
ปล่อยแล้วนะ
แต่เราก็ทำงานออกมาได้ ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับเข้าไปในไม่ออกก่อนไม่ออกก่อน
เดี๋ยวก็ช้านี่ก็
คือข้างไหนข้างไหน
มันก็จบช้า ไม่ค่อย ตกลงปรงใจกับทีมงานแล้วเท่าไหร่ส่วนใหญ่แต่ทะเลาะกันเป็นหลัก
ปล่อยแล้วนะ
แต่เราก็ทำงานออกมาได้ ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับเข้าไปในไม่ออกก่อนไม่ออกก่อน
เดี๋ยวก็ช้านี่ก็
คือข้างไหนข้างไหน
มันก็จบช้า ไม่ค่อย ตกลงปรงใจกับทีมงานแล้วเท่าไหร่ส่วนใหญ่แต่ทะเลาะกันเป็นหลัก
ปล่อยแล้วนะ
แต่เราก็ทำงานออกมาได้